สวัสดีค่ะแอมนะคะจาก swedish4thai.com นี่ค่ะแอมได้รับจดหมายนะคะจากคุณป้าคนหนึ่งค่ะที่สอบถามเรื่องเกี่ยวกับการเขียนจดหมายเป็นภาษาสวีดิชนะคะว่ามีการเขียนอย่างไรบ้างนะคะวันนี้แอมก็เลยทำวิดีโอคือติดคุณป้าไว้นานแล้วเป็นเดือนแล้วนะคะเพิ่นวันนี้มีเวลานิดหน่อยนะคะก็เลยจะพยายามตอบคำถามให้หมดนะคะเอาเป็นว่ามาดูกันเลยค่ะว่า Hur skriver man ett brev นี่ค่ะการเขียนจดหมายภาษาสวีดิชนะคะเขียนยังไงนะคะข้อมูลที่แอมได้มานะคะที่มาจาก Katarinas Svenska นะคะที่เว็บของ ตามข้างล่างลิงก์เลยนะคะที่เห็นนะคะนี่คือที่มาของข้อมูลนะคะในกรณีที่ใครนะคะอยากจะเข้าไปดูต่อนะว่าในเว็บนี้นะคะมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาสวีดิชบ้างก็ไปตามลิงก์ที่แอมแสดงให้ดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะอย่างแรกนะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าการเขียนจดหมายนี่เขียนอย่างไรนะคะการเขียนจดหมายนะจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะก็คือ privat brev ก็คือจดหมายส่วนตัวกับ formella brev ก็คือจดหมายทางการนะคะ ซึ่งเวลาเราบอกว่าจดหมายส่วนตัวก็คืออย่างที่ทราบว่าเช่นเขียนให้คนที่เรารู้จักเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่เราอยากจะพูดอยากจะคุยนะคะส่วนจดหมายทางการเช่นเราเขียนหา företag บริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งหรือว่า myndighet นะคะรัฐหน่วยงานของรัฐบาลนู่นนี่นั่นหรือคะหรือแม้แต่คนที่เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนั่นเองนะคะทีนี้ขอพูดนิดนึงว่ากฎที่สำคัญที่แตกต่างกันนะคะว่า ข้อแตกต่างของการเขียนจดหมายทางการกับจดหมายส่วนตัวก็คือการใช้ภาษานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้ว่าผู้รับสารเป็นใครก็ต้องใช้ภาษาให้เหมาะสมนะคะมาดูกันค่ะเขาบอกว่า privat brev นะคะในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ Även om valfrihet är stor brukar innehålla i brev följer dessa ก็คือว่าถึงแม้แต่จะเป็นจดหมายส่วนตัวแต่ว่ามันก็จะมีฟอร์มของมันในการเขียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเขียนก็คือต้องรู้ว่า ควรจะเริ่มต้นด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือ kommun นะคะหรือว่า ort หรือบางคนอาจจะอยู่ในเมืองเล็กๆที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ kommun ก็คือว่าเราอยู่ที่ไหนว่าอย่างนั้นเถอะที่ที่เราอยู่นะคะวันเดือนปีที่เราเขียนนะคะคำทักทายขึ้นต้นค่ะเช่น tilltalsfras เช่น hej นะคะ eller kära du eller kära någon kära Peter någonting sånt นะคะแล้วก็ตรงนั้นนะคะก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าแนะนำตัวเองค่ะว่าเป็นใครนะคะแล้วที่เขียนมาเพราะอะไรนะคะเช่นบอกว่า Aha, det är M här och jag skriver på den här brevet på grund av att jag träffade din mamma bla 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 ก็ต้องบอกก่อนว่าเธอเป็นใครแล้วที่เขียนมาเพราะอะไรนะคะทีนี้ในการเขียนเนี่ยจะต้องบอกด้วยว่าเขียนเป็นย่ออันนี้แอมลืมย่อหน้าเขียนเป็นภาษาไทยก็คือต้องเขียนเป็นย่อหน้าให้มันอ่านง่ายอ่ะไม่ใช่ว่าติดพรึบกันไปหมดนะคะ ก็คือ styckindelning ก็คือว่าจะต้องมีย่อหน้าเหมือนกับ paragraph หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ติดกันไปหมดนะคะส่วน paragraph สุดท้ายที่เราจะมีหรือว่าย่อหน้าสุดท้ายนะคะก็คือ avslutningsfras ก็คือเช่น อ๋อถ้าเป็นบ้านเราก็คือแบบว่ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันหน้าหรือว่า โชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ På svenska นะคะก็คือ ha det så bra ก็คือเหมือนกับว่า have a nice day ha det så bra have it good vi hörs ก็คือเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ Lycka till good luck นะคะโชคดีนะ kram เช่นกอดนะก็คือเป็นคำลงท้ายในการเขียนจดหมายนะคะหรือแม้แต่การลงท้ายในการเขียน message อะไรก็ตามนะที่เป็น privat นะคะสุดท้ายก็คือ underskrift ก็คือว่าใครเป็นคนเขียนคือลายเซ็นหรือว่าลงชื่อให้เรียบร้อยนะคะนี่คือการเขียนจดหมาย personbrev นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะจดหมายทางการอันนี้ก็จะเป็นทางการขึ้นมาหน่อยชื่อมันก็จะบอกนี่ค่ะดังนั้นเราควรที่จะ uttryck dig artigt ก็คือ สุภาพอะค่ะสุภาพนะคะแล้วก็ väl formulerat ก็คือจะต้องเขียน ฟอร์มของมันเนี่ยจะต้องจัดวางให้ดีให้เป็นทางการพูดง่ายๆเถอะนะคะสิ่งที่ต้องมีค่ะตอนแรกข้างบนเลยนะคะคือชื่อผู้ส่งจดหมายนะคะว่าคนที่ส่งเป็นใครก็คือคนที่เขียนนั่นแหละเป็นใครนะคะที่อยู่แล้วก็อีเมลติดต่อนะคะถ้ามีนะแล้วต่อมาก็คือชื่อผู้รับแล้วก็ที่อยู่ของเขานะคะ ด้านใต้ของข้อมูลของตัวคุณเองนะคะที่คุณเขียนไปนะคะและส่วนที่3ค่ะก็คือว่าเขียนที่ไหน kommun นะคะอยู่สต็อกโฮล์มก็เขียนสต็อกโฮล์มหรือว่าถ้าอยู่ส่วนโซลนาในสต็อกโฮล์มก็เขียนโซลนานะคะแล้วก็วันเดือนปีที่เขียนเนี่ยหัวเรื่องค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องที่เขียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ rubrik นะคะ ärendemening อันนี้คนอาจจะเขียนว่าหัวเรื่องคืออะไรเช่นเรานึกภาพออกไหมว่าจดหมายทางการของไทยเช่นเรื่อง ประกาศเรื่องการเปลี่ยนกฎใหม่ของอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่คือบอกแค่ว่าหัวเรื่องมันนะคะ topic มัน rubrik มันนะว่ามันคืออะไรนะคะเสร็จแล้วก็มาต่อมาเป็นคำนำเปิดเรื่องเช่น tilltalsfras ก็เช่น till อย่างถ้าสมมติแอมจะเขียนจดหมายไปหาFörsäkringskassan อย่างเงี้ยก็เป็นจดหมาย formell เลยใช่ไหมคะแอมก็เขียนว่า till min handläggare คนที่ดูแลเคสนี้เกี่ยวกับของฉันอย่างเงี้ยนะคะ till ใครเขียนถึงใครนี่ค่ะแล้วก็บอกว่า presentation av den som skriver och anledning till varför brevet skrivs ก็คือว่าบอกอะค่ะว่าฉันเป็นคนชื่อนี้คนนี้นะเขียนมาเพราะมันเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้อำยกตัวอย่างในกรณีที่อำจะเขียนจดหมายถึง Försäkringskassan อาจจะอำจะมีไปถามสอบถามเรื่องปัญหาเกี่ยวกับ barnbidrag เงินช่วยเหลืออำก็จะบอกว่า tills นะคะ min handläggare ärendenummer คนที่ดูแล เคสนี้ชื่อนี้ bla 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 นะคะก็บอกว่า jag heter Am och jag ja, varför det varför skriver du ทำไมคุณถึงเขียนนะคะ jag har lite problem นะคะฉันมีปัญหา angående นี่คือเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในทางการ angående เช่นก็คือ om นั่นเองเกี่ยวกับแต่ว่าถ้าพอเป็นทางการเราจะไม่ค่อยใช้ om เราจะใช้ angående นะคะก็คือเกี่ยวกับนะคะเช่น barnbidrag bla bla ที่นี่ก็คือใส่ไปเลยเป็นเนื้อหาว่าทำไมเราถึงเขียนมาหาเขานะคะนี่ก็คือ ตัวส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องนะคะสุดท้ายค่ะก็จะต้องอธิบายค่ะหลังจากอธิบายแล้วนะว่าเขียนมาเพราะอะไรก็ต้องคำลงท้ายอย่างสุภาพค่ะเช่น Vänliga hälsningar ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ best regard นะคะหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจึงเรียนมาเพื่อทราบด้วยความเคารพอย่างสูงประมาณนั้นนะคะแล้วสุดท้ายแน่นอนค่ะก็ต้องเป็นชื่อนะคะลงชื่อคนที่เขียนนะคะ underskrift นะคะเป็นลายเซ็นหรือว่า ชื่อเต็มที่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่อ่านได้ง่ายนะคะนี่คือตัวอย่างการเขียนจดหมายทางการนะคะทีนี้เขาบอกสิ่งสำคัญค่ะสิ่งสำคัญค่ะต้องเขียนให้ชัดเจนนะแล้วก็ให้ใช้ภาษาเป็นทางการนะคะ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า det är viktigt att innehållet är tydligt och att mottagaren förstår vad du vill säga ดังนั้นเนี่ยถ้าบอกต้องให้ชัดเจนอะว่าจะเอาอะไรที่เขียนมาเนี่ยต้อง make a point ให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยเนี่ยที่เขียนมาเพราะฉันมีปัญหานี้นะฉันต้องการอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะคะ Berätta en sak i taget och dela in texten i stycken เวลาจะบอกก็ต้องไม่ใช่ว่า พูด8เรื่องรวมกันในย่อหน้าเดียวอ่ะโอเคจะพูด1เรื่องก็1ย่อหน้าพูดเรื่องที่2ก็พูด2ย่อหน้านะคะก็คือทำให้มันชัดเจนนะคะว่าโอเคย่อหน้านี้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ Ta bara med den viktigaste och håll dig till sanningen เขียนเฉพาะไอ้ที่มันสำคัญสำคัญน่ะถ้าบ้านเราก็คือเอาแต่พอเฉพาะเนื้อเนื้อน่ะน้ำน้ำก็ตัดทิ้งไปซะเพราะนะคะเพราะมันเป็น จดหมายทางการนะคะ Om du berättar om flera händelser är det bra om du skriver i kronologisk ordning ถ้าต้องการที่จะเขียนเป็นเรื่องเป็นราวว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์ที่แล้วมันเกิดอย่างนี้ขึ้นทีนี้วันอังคารมันเป็นอย่างเงี้ยพอพฤหัสมันเป็นอย่างเงี้ยก็ให้เขียนเรียงตามวันนะคะว่าเวลาเล่าให้เขาฟัง เล่าเป็นลำดับเหตุการณ์ตามวันที่มันเกิดตามเวลาที่มันเกิดนะคะทีนี้เขาบอกว่า använd formell språk ให้ใช้ภาษาทางการค่ะเช่น เวลาเราจะใช้อย่างที่อำบอกเมื่อกี้แทนที่จะใช้คำว่า om ก็ใช้คำว่า angående อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าถ้าสมมติพูดกับเพื่อนก็อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าจะพูดกับทางการก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ Undvik slangord ก็คือให้ไม่ให้ใช้ภาษาที่เป็นสแลงเช่นภาษาที่มันไม่ใช่ภาษาเขียนอะมันเป็นภาษาที่เราพูดกันเช่น tjena หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า spänn ก็บอกว่า 200 spänn มันก็คือภาษาสแลงใช่ไหมคะว่า spänn ดังนั้น200 kronor ก็คือใช้เป็นภาษาทางการดีกว่านะคะ Var inte allt för personlig ก็คือว่าอย่าเขียนแบบว่าโอ้โห เป็นกับว่าเขาเรียกว่า personlig การที่ ta det personligt เหมือนกับว่า เหมือนกับโอ้โหสนิทกันจังหรือว่าเขียนจดหมายก็คือนึกออกไหม ta det personligt คือไม่ใช่เพื่อนน่ะก็คือมันเป็นทางการมันก็ต้อง hålla formell นะคะทำให้มันเป็นทางการนะคะ ทีนี้ค่ะมีคำนะคะที่จะมาให้ดูนะคะที่น่าสนใจนะว่าเป็นคำที่เขาใช้กันทางการนะคะเช่นคำว่า reklamera en vara แปลว่า ซื้ออะไรมาสักอย่างแล้วมันไม่ดีน่ะ ก็เลยเขียนจดหมายไป complain นะคะ ไป klaga นะ แต่แทนที่จะบอกว่า klaga på en vara ก็คือเขาใช้คำว่า reklamera en vara นะคะแทนนะคะ หรือคำว่า hävda sin ångerrätt ก็คือว่า ångra köp ก็คือซื้อมาแล้วเปลี่ยนใจว่างั้นเถอะนะคะเปลี่ยนใจแล้วก็เลยจะ häva sin ångerrätt นะคะ Angående ที่แอมบอกเมื่อกี้นะคะ förklara ditt ärende ก็คือ handla om vad är det som handlar om แทนที่จะบอกว่า det handlar om ก็บอกว่า angående อะไรเรื่องอะไรนะคะ hänvisa till นะคะในกรณีที่ Om du har varit i kontakt med personal eller företag tidigare kan du skriva jag hänvisar till vårt tidigare samtal ก็คือว่าเหมือนสมมติว่าแอมติดต่อใครสักคนหนึ่งที่ Försäkringskassan เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว และทีนี้แอมอยากที่จะบอกว่าเนี่ยฉันติดต่อคนเนี้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแอมก็บอกว่า hänvisa นะคะ till คนนี้ให้ไปคุยกับคนนี้นะว่าเรื่องที่แอมคุยอาทิตย์ที่แล้วนั้นเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Tack på förhand นะคะก็แปลว่าขอบคุณล่วงหน้านะ thanks in advance นะคะก็คือขอบคุณล่วงหน้านะก็คือคำลงท้ายเช่นเราจะบอกว่าโอเคนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคำตอบกันนะคะก็บอกว่า tack på förhand นะคะก็คือเหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเป็นทางการนะคะและที่สำคัญแน่นอนค่ะ Använd ett korrekt språk นะคะใช้คำที่ถูกต้องนะคะถ้ามีคอมพิวเตอร์ก็ stava fel ให้ใช้คำว่าบางทีเราไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเราก็สะกดผิดเนาะดังนั้นเนี่ยการที่มี auto ไม่ใช่ auto correct แต่ว่า auto ที่เช็คอะว่าเฮ้ยคำนี้สะกดผิดมันสลับตัวอักษรกันควรใช้นะคะแล้วก็ särskild skrivning och felaktigt meningsbygge ก็คือให้ดูดีๆเพราะว่าเวลาเขียนถ้าสมมติว่าใส่คอมมาตรงนี้ใส่ punkt ตรงนี้ใส่จุด แล้วบางทีความหมายมันเปลี่ยน ต้องเขียนให้ correct språk นะคะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยมันจะสื่อได้หลายอย่างอ่ะ มันไม่เหมือนเวลาพูดใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยที่สำคัญนะคะอ่านใช้คอมพิวเตอร์ช่วยว่าโอเคเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันขึ้นขีดแดงนะ ฉันเขียนผิด หรือว่าให้เพื่อนอ่านก็ได้ถ้าช่วยกันอ่านได้นะคะนี่แหละค่ะก็คือตัวอย่างนะคะการเขียนจดหมายนะแอมคิดว่าน่าจะเป็น grund หรือว่าพื้นฐานนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะข้อข้องใจเกี่ยวกับภาษาหรือเรื่องอื่นๆนะคะส่งคำถามมาได้ค่ะ แล้วก็ติดตาม subscribe กันนะคะที่ swedish4thai.com นะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ